หมูหมักผัดข้าวอีกแล้วครับ ใส่ข้าวใส่ผักเลยครับ หมดเลย เครื่องปรุงครับ ข้าวเยอะผัดยากเลยครับ สุดท้ายใส่ไข่ครับ พริกไทยหน่อยครับ ใส่จานครับ โอ้ ใหญ่มาก หนักมากครับจานนี้ เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดจานใหญ่ๆ ทานกันครับ